น้องปลูกอย่างงามบัวมาดอก
สวัสดีจ้า มาชมสวนยายกัน พาชมสวนหน้าบ้านยาย สวนหลังบ้าน ก็มีแต่ว่าเราดูสวนหน้าบ้านพอเนาะ เพราะขี้ข้าน <laughs> อากาศร้อนร้อนพี่น้องประเทศไทย เนาะ ดูยายปลูก ขิงนี่ ปลูกขิง มะลิก็โดนหนอนกินบุ้งกินดู นี่ต้นนี้ยังหอมหอมนี่นี่นี่ น้อยนาก็มีลูกนะ แก่แล้วน้อยนา โอ้ยทำไมยายปลูกขิงเยอะแท้ ปลูกหลายแท้
นี่ว่าให้เขาไปกินเด็ก
ขยายเองนี่พันน่ะ โอ้
ก็ไปแบ่งเขามันมากปวดไปแบ่ง
ยายบอกแบ่งเขาด้วยยายมันเยอะเกินว่าสีเหลืองสวยสวยดอกเข็ม โอ้ยต้นใหญ่กินยายต้นใหญ่ใหญ่ดอกเข็ม
ใหญ่เด็กปลูกเขามาเป็นหลาย
โอ้
กี่ปีอะ
นี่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 มีเยอะมีเยอะบ้านยายมีเยอะ ตรงไหนก็มี ต้นอะไรนี่ต้นอะไรนี่
ไข่จืด
ไผ่จืด
ไข่จืดนะ
ไผ่จืด อืม สลิดพังพรยายไหลอะไรก็
มีเจ็ดอย่างเดี๋ยวดูกันเด้อ
มีทุกอย่าง ยายกำลังจะปลูกบอนสี ลูกชายส่งมาให้
ให้ประจวบเลย
นู่นดู ยายเก่งไหมล่ะ เก่งมากเก่งมาก
คนละอย่าง
เยอะแยะเลยอย่ามาขโมยของยายนะ บอกทุกคลิปเลยห้ามขโมยของยาย <laughs>
ได้
ยายปลูกได้งามมากแต่ยายไม่ยอมแบ่งเลยเนาะเมื่อไรยายจะแบ่ง ดูว่า สวยมากสวยมากสวนหน้าบ้านยาย ปลูกอะไรก็งาม ดอกอัญชันก็งามงามหนุดเป็นซ่อนกันอย่างดีเนาะ นี่ต้นคริสต์มาสยายก็ปลูก ยายก็ปักกิ่ง
นมจืดเอ็มลอย
ว้าย
รสน้ำข้าว
โอ้ย
ก็งาม
มันก็งามนั่นเดียว ดูต้นเอ นี่นี่ ต้นใหญ่ๆพุทธรักษานี่ มันคนละพันธุ์เดียวพันธุ์ไอ้ที่วันคนละพันธุ์ที่เราปลูกกันเนาะ บานเย็นจะบานแต่ตอนเย็นเนาะ โอ้ โอ้ เต็มเลยเต็มเลย ดูว่าอัญชันงามๆเนาะ ข้างฝั่งนี้ก็มี นี่ ฝั่งนี้สีแดงเนาะ พุทธรักษา ดอก บานไม่รู้โรย นี่นี่นี่ ยายบอกล้างจืดแต่ฉันไม่รู้ดอกเด้อเดี๋ยวถ่ายรูปไปถาม Google ให้ เดี๋ยว ถ่ายรูปถาม Google มันขึ้นไปบนต้นน้อยนาเนาะ น้อยนาก็แก่ๆด้วย ว่าบางอย่างเราก็ไม่รู้จักหรอกเนาะว่าต้นอะไรเนาะ ดอกไม้ยายดู เดี๋ยวพาดูสวนหลังบ้านถ้าไม่ขี้ข้านเด้อ <laughs> งอกไปทั่วเนาะนี่ ตอนที่ไอ้โควิดระบาดใหม่ๆขายยังดีใครก็อยากได้เด้นี่ ฮะ
เต็มไปวัดเขาเขาทิ้งมัดทางทิ้งหน้าบ้าน
ตอนนี้เต็ม เขารู้จักวิธีรักษาแล้วเนาะต้นอะไรยายที่ใบสามใบนี่
ไอ้ของเหนียวของคน
โอ้
วานข้างโคกเขาเรียกวาน
ว่านข้างคก
ขายคือกันเด็กเขาก็ลงที่ขายคือกัน
นี่
คนโบราณน่ะ คนโบราณแบบของเหนียวน่ะของเหนียวของคนคนของคนโบราณ
โอ้ โอ้ คนโบราณเขาเอาไว้ กัน
เขาก็ลงที่ขายคือกัน
หนังเหนียวนี่หนังเหนียวนี่ <laughs> ไปแหละพาดูสวนยายนิดนึง
วานเหนียว
บายบาย แก่แล้วต้นไอ้
สวนมันได้ต้นแค่ไม่งาม
ต้นแค่ น้อยนงก็ไม่มีลูกน้อยนง น้อยนงน้อยนงไปแล้วบ๊ายบาย
ไปไหน ไป